สวัสดีสมาชิกนะครับ มีกระบะออโต้มาฝากนะครับ เป็นกระบะแคปเปิดได้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชน ไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ แต่งมาให้สวยๆ ครบเลยครับ ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย โดยประมาณนะครับ กระบะแคปออโต้เป็น smart cab แคปเปิดได้นะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ของแต่งจัดมาให้ครบแล้วนะครับ นี่เลยครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ไม่เคยชน Ford Ranger โฉม Minor Change นะครับ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ ผ่อนได้โดยประมาณผ่อนได้ หก ปี รถอยู่ในสภาพที่ครบเครื่องมากๆนะครับ สวยๆหล่อๆ เป็นออโต้นะครับ เครื่อง สองพันสอง โฉม Minor Change นะครับ ขับสบาย ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ แล้วก็จัดทรงมาให้แล้วนะครับ ใครที่สนใจเข้าใจนะครับ คันนี้งามๆเลยครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ center lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส Disc Brake นะครับ เป็นแคปเปิดได้ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ คันนี้ได้สภาพได้ปี และก็ได้ราคาแน่นอนนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ กับรถปี สองพันสิบเจ็ด เป็นออโต้นะครับ เครื่อง สองพันสอง ออโต้ดีเซล รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครที่สนใจเข้าใจอยากได้ไว้ใช้งาน รีบโทรเจรจาสอบถามนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ กับรถสวยๆ สภาพงามจัดนะครับ รถคันนี้ไม่เคยชนนะครับ การันตีว่าไม่เคยชน แคปเปิดได้นะครับ สวยสมบูรณ์ขึ้นลงสะดวกสบาย นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหากระบะออโต้นะครับ มาแล้วครับ มาแล้วตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกนะครับ Ford Ranger นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เลยครับ เป็นมือเดียวป้ายแดง สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ การันตีการโอน รับรองว่าสวย ตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกนะครับ ใครสนใจนะครับ มาชมดูได้ สมาชิกบ้านไกล ถ้าท่านไม่สะดวกเดินทางนะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ จะจัดไฟแนนซ์หรือจะ จัดสดก็ได้หมดครับ ขึ้นอยู่กับความเข้าใจนะครับสำหรับเครดิตก็เป็นช่องนี้นะครับ รับรองว่าได้รถแน่นอนนะครับ จะสดจะผ่อนรอรับรถได้เลยครับ เปิดช่องมาแล้ว ห้า ปีนะครับ ใครที่ติดตามช่องนี้อยู่ก็ฝากขอบพระคุณด้วยนะครับ ขอเป็นเครดิตนะครับ และถ้าท่านใดที่เข้ามาใหม่ครับ ลองดูผลงานย้อนหลังไปได้นะครับว่าเราลงรถสวยๆคัดสภาพมาฝากสมาชิกนะครับ นี่เลยครับ รถคันนี้สวยสมบูรณ์ไม่เคยชนนะครับ ของแต่งครบแบบนี้ให้ไปหมดเลยนะครับ นี่เลยครับ ลองชมดูได้นะครับ โทรเจรจาสอบถามไลน์อยู่อยู่นี่นะครับ